Still in my heart いつまでもそばにいて I'm gonna miss you さよならはいらないわ You're gonna go away. Just so you 夢なら覚めて Love me どうにもなら
ก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับตาอ่องนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอน เอ่อยืน เอ เอฟ เค นะครับ รับ อี เอ็กซ์ พี ใน Fortnite นะครับผมก็ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับกด อี เอส ซี ครับผมไปที่ฟันเฟืองด้านล่างครับ ตัดเกม โอเค ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเนาะ จุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงสีทองตรงนี้นะอยู่มุมนี้ ให้เรากดสร้างนะครับแผ่นเรียบนะครับผมไปห้าอันนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้านะครับผม แล้วก็กดตัวบีเต้นนะครับอะไรก็ได้ครับผมปึ๊บ โอเคมันจะเริ่มได้ อี พี เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ให้มาจุดที่สองนะครับผม จุดที่สองนี่จะอยู่ตรงหลังตู้โทรศัพท์นะ ให้เราสร้างเอ่อสร้างตัวฟรีนะครับผมสร้างเป็นบันไดนี้ขึ้นไป สร้างขึ้นไปห้าอันนะหนึ่ง สองสามสี่ ห้านะครับผมแล้วสร้างแผ่นเรียบต่อไปอีกสี่นะครับผม อย่างนี้นะหนึ่งสอง สาม สี่นะครับผมไปด้านขวาอีกสี่หนึ่ง สอง สาม สี่ปึ๊บ กด E ได้เลยนะครับผม เอ พี ตรงนี้นะ สี่ เรามาต่อที่ จุดที่สามนะ จุดที่สามนี่จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะผมเราใช้ตัวยิงไปเนาะ ยิงกันนะ ยิงให้เราวิ่งมาตรงมุมนี้ จะอยู่มุมนี้ อ่ะกดตัว E ได้ จุดที่สี่นะครับจะอยู่หลัง จะอยู่หลังตู้นะครับผม ตู้ปืนนี้เนาะ ให้เราสร้างเป็นหลังคานะครับตรงนี้ ให้เรากระโดดไปครับปึ๊บ โอเค จุดแรกนะจุดแรกของในในแมปนี้นะจะอยู่หลังกล่องตรงนี้ จุดนี้ครับ เดินมา ไปที่เอ่อหลังตู้ปืนเนาะ จุดที่สองในแบบนี้ก็จะอยู่ตรง ตรงนี้ กด E ได้เลยครับผม โอเค ไปเหมือนเดิมครับ จุดที่สามนี่จะอยู่ด้านล่างนะครับผม ให้เราลงบันไดมานะ มันจะอยู่ในห้องคนขับนะผม นี่ตรงคันโยกตรงนี้เนาะ นี่ตรงจอตรงนี้เลย ปึ๊บ โอเค จุดนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม จุดที่ จุดที่สี่ โอเค จุดที่ห้า จุดที่ห้านี้จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผม ให้เรากระโดดขึ้นไปตรงนี้นะ ปึ๊บ ให้สร้างบันไดมาหนึ่งนะครับผม หนึ่ง แล้วแผ่นเรียบอีกหนึ่งนะครับผม หนึ่ง ปึ๊บ เดินขึ้นมา เราจะมาในแบบนี้เนาะ ในแบบนี้ให้เราเดินขึ้นไปบนชั้นสามนะครับ โอเค ชั้นสามนี้จะอยู่ตรง แถบตรง ตรง ตรง ตรงอะไรไม่รู้นะ เป็น เป็นบาร์หรือเป็นครัวก็ไม่รู้นะผม โอเค ให้มาตรงตู้นี้นะผม มองแผนตรงนี้ครับ ประมาณตรงนี้ กดตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับผม ไป ไปจุดเดิมครับผม เรากระโดดขึ้นไปเหมือนเดิม อ๋อ ไอ้เหี้ยโดดผิดไอ้สัส โอเค ดีๆปึ๊บ เดินมา โอเค เรามาในตรงนี้แล้วก็ วิ่งขึ้นไปชั้นสุดท้ายนะครับผม ชั้นสุดท้ายที่อยู่ในห้องนี้นะ ตรงโต๊ะดีเจเลยตรงนี้นะ ตรงนี้นะกด E ปึ๊บ จุดนั้นก็หมดเรียบร้อยแล้วนะ จุดนั้นหมดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจุด เป็นจุดสุดท้ายแล้วกันต้องจุดสุดท้ายนะครับ ให้เรามาตรงปลายตรงนี้ ปลายนี่นะ ให้เรากดสร้างเอ่อแผ่นเรียบนะผม ตรงปลายตรงนี้เนาะ แล้วก็กดบันไดนี้ ปึ๊บ แล้วต่อขึ้นไปอีกเก้าครับ นับจากตรงนี้นะผม ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะผม โอเค เราชั้นที่สิบต่อ แล้วแผ่นเรียบนะผม แผ่นเรียบนี่ต่อไปตรงนี้เนาะ ปึ๊บ แล้วก็เดินไป ปึ๊บ โอเค เราจะไปอยู่ห้อง ห้องสุดท้ายนะครับ ของแมปนะผม ให้เรา มาตรงนี้เนาะ อ่า กด E ได้เลยครับ กดได้ทุกอัน เดี๋ยวค่อยๆรับ ใช่คือผมผมจะมีตัวช่วยของผมนะ เป็น auto keyboard นะผม ผมก็จะเปิดโปรแกรมมันมาเนาะ โปรแกรมมันก็ตรงนี้เนาะ ผมมี auto keyboard โอเค ให้เราผมเซตไปแล้วเนาะ กดผมผมจะกด เอฟ สอง นะครับผม อ่าโอเค มันก็จะกดรับให้นะครับผม เราไม่ต้องไปกดเอง มันจะขึ้นทีละทีละนิดทีละหน่อยครับ โอเค ผมตั้งเอ่อ delay ไว้ต่ำเอ้ย delay ไว้สิบเองครับ มันเลยจะช้าๆนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกัน map ที่สองเลยครับผม อ่า อันนี้ก็อยู่ใน map ที่สองนะครับผม map นี้เอ่อ map นี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับผม แค่เข้า map มาแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม แต่มันจะไม่ได้เยอะเท่า map แบบนั้นนะ มันก็จะได้เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม จะได้แบบมีกำลังใจในการคลิปต่อเนาะ ก็สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにほいで温めて。